ผมจะแนะนำวิธีเปิดบัญชีเงินฝาก all free ออนไลน์ ผ่านแอป ttb touch สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีเงินฝาก all free เป็นมากกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป ช่วยให้ชีวิตการเงินดีขึ้น ฟรีค่าธรรมเนียมเปิดบัญชีกดโอนจ่ายเติมทั่วประเทศ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ฝากเงินไว้ได้ฟรีประกันอุบัติเหตุ ท่านสามารถเบิกค่ารักษาสูงสุด 3,000 บาทต่ออุบัติเหตุ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และมีความคุ้มครองชีวิตสูงสุด 3 ล้านบาท 20 เท่าของเงินฝาก เพียงคงเงินฝากไว้ในบัญชีไม่ต่ำกว่า 5,000 บาททุกวันตลอดทั้งเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันสิ้นเดือน รับความคุ้มครองฟรีในเดือนถัดไปอัตโนมัติไม่ต้องสมัครไม่มีค่าใช้จ่าย มาดูวิธีเปิดบัญชี all free ออนไลน์ผ่านแอป ttb touch สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารทหารไทยธนชาตได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอป ttb touch เลือกเมนูบัญชี ให้ท่านใส่รหัสผ่าน 6 หลัก ให้ท่านเลือกเปิดบัญชีใหม่ ให้ท่านเลือกบัญชี all free ให้ท่านเลือกฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข เสร็จแล้วกดยอมรับ จะเข้าสู่หน้าจอการระบุตัวตน คุณเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย และมีถิ่นที่อยู่ทางภาษีในประเทศไทยเท่านั้น ให้ตอบว่าใช่ เสร็จแล้วกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล จะแสดงรายละเอียดหมายเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด วันที่ออกบัตรประชาชน วันที่บัตรประชาชนหมดอายุ และรหัสหลังบัตร ให้ท่านกดยืนยัน จะเข้าสู่หน้าจอหนังสือยินยอมให้ธนาคารเก็บใช้เปิดเผยข้อมูลทางชีวภาพ ให้ท่านเลือกยอมรับตามข้อตกลง เสร็จแล้วกดยอมรับ จะเข้าสู่หน้าจอคำแนะนำการถ่ายเซลฟี่ ปลดถอดแว่นตาหน้ากากหมวกก่อนถ่ายเซลฟี่ อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด เสร็จแล้วกดเริ่มเซลฟี่ ให้ท่านถ่ายเซลฟี่โดยทำตามข้อความที่ปรากฏบนกรอบ เช่นกระพริบตาหรือพยักหน้าเป็นต้น จนเซลฟี่สำเร็จ หน้าจอจะแสดงข้อความถ่ายเซลฟี่สำเร็จ ให้ท่านกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอสรุปข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลอาชีพ ให้ท่านกดถัดไป ให้ท่านตั้งชื่อบัญชี เสร็จแล้วกดถัดไป ให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดของบัญชี เสร็จแล้วกดถัดไป หน้าจอจะแสดงข้อความเปิดบัญชีใหม่สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเปิดบัญชีเงินฝาก all free ออนไลน์ผ่านแอป ttb touch สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีเงินฝาก all free เป็นมากกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป ช่วยให้ชีวิตการเงินดีขึ้น ฟรีค่าธรรมเนียมเปิดบัญชี กดโอนจ่ายเติมทั่วประเทศ ฝากเงินไว้ได้ฟรีประกันอุบัติเหตุ ท่านสามารถเบิกค่ารักษา 3,000 บาทต่ออุบัติเหตุ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง มีความคุ้มครองชีวิตสูงสุด 3 ล้านบาท 20 เท่าของเงินฝาก เพียงคงเงินฝากไว้ในบัญชีไม่ต่ำกว่า 5,000 บาททุกวันตลอดทั้งเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันสิ้นเดือน รับความคุ้มครองฟรีในเดือนถัดไปอัตโนมัติไม่ต้องสมัครไม่มีค่าใช้จ่าย ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ